สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมขอต้อนรับสู่ แอดไมล์ รถชแนลเหนือมาตรฐานครับผม วันนี้อยู่กับวันศุกร์
เจอกับเราอีกแล้ว วันศุกร์
สิ้นเดือน สิ้นเดือนเราก็มาพร้อมกับ
อ๋อมีโปรแกรมยังคะมีโปรแกรมเนาะ
โอ้โห สิ้นเดือนมันสิ้นใจฮะ
<laughs>
<laughs> วันนี้เรามาพร้อมกับ Toyota Cross วันนั้นเราเกริ่นไว้ว่าเราจะมีสีดำอีกคันหนึ่งครับ
อ่าใช่วันนั้นที่เราเราไลฟ์ไปคือสีเทา
ครับ ใช่ใช่เป็นตัว
Safety ตัว
ตัวตัวท็อ ป
Toyota Cross
อ่า
Hybrid
ครับ
ตัว Safety Premium ปี สองพันยี่สิบ
ใช่ ใช่
แล้ววันนั้นที่เราเกริ่นไปก็คือเรามีตัวหนึ่งคันหนึ่ง
ใช่สีดำที่เราบอกไปแล้วว่าสีดำ
ที่เป็นตัวรองท็อป
ครับผม
นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium
ปีสองพันยี่สิบ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าแต่เป็นตัวรองท็อป
ใช่ค่ะ
ครับผม อันนี้แตกต่างกันนิดหน่อยบอกก่อนเลย
เขา ใช่ค่ะไม่ได้เยอะ
อืม
แล้วก็ราคาก็แตกต่างกัน
ครับ ใช่
นะคะ แล้วก็
แต่สภาพ อืม
เลขไมล์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
เลขไมล์มาติดๆกันเลย
นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย
ใช่ใช่
อ่า
อัน
อย่างแรกครับที่เราเห็นนะ เราบอกเลยว่าคันนี้ ราคาต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แต่เราก็สภาพเหมือนกันเลยแหละ
เนี้ยบเนี้ยบมาก
เออเนี่ยครับ อ่า
เพราะว่าไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยก็คือเป็น การันตีให้ละ
วันนั้นวันนั้นพี่พี่กรู inspection เข้ามาตรวจสภาพหมดเลยผมยืนดูดูนานมาก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครับ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสีดำ
อืม
เออ ไม่สี่หมื่นโล
ใช่
ไม่สี่หมื่นโล ถือว่าน้อยนะ
สี่หมื่นโลเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ทุกระยะ
สองปี
สองปี แล้วก็
สองปี
warranty ยังมีเหลือ
ครับ
เขาทำห้าปีจนถึงปีสองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับผมอ่า
ค่ะ
ยาวๆ เหลืออีกยาวๆอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพกัน
ใช่ใช่
มาดูสภาพกันครับ มาดูสภาพกัน
ค่ะ
นี่ เริ่มจากกระจังหน้า คือตัวตัวครั้งที่แล้วสีเทาเนี่ยจะเป็นแบบ gloss อันอันนี้จะเป็นมี
อ่าใช่
matte matte นิดนึงเป็นด้านๆนิดนึงนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือจะไม่มีกล้องรอบคันเท่านั้นเอง
นี่โลโก้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่แต่มีกล้องถอย
ค่ะ อันนี้เป็นตัวรองท็อป มีกล้องถอยให้
อ่า ครับผม ไฟสวย มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector เหมือนกันเช่นกันครับ
เหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันกับตัว
ครับ ตัวท็อปเลย
ท็อปเลย
อ่า เดี๋ยวมาดู วันนั้นเราให้ดูข้างขวาก่อน เดี๋ยวเราให้ดูข้างซ้ายก่อน อ่า พี่หนุ่ย
เปลี่ยนเป็นด้านซ้ายแทน
ครับ นี่
รอบแรก
ล้อแม็กลายเดียวกันเลย
two-tone เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
two-tone เหมือนกัน
ครับผม
ขอบสิบแปด
ขอบสิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบ แน่นอน
ใช่ค่ะสี่เส้นปีสองพันยี่สิบ
อ่า
แล้วก็กระจกมองข้างไฟเลี้ยว
ครับ
ด้านข้าง
ไฟเลี้ยว นี่ แทบจะไม่ต่างเลยนะ
ใช่แทบจะไม่ต่างเลย
แต่ที่ต่างๆแน่ๆคือซันรูฟ
ก็คือ สลูปไม่มีตัวตัวรองท็อปไม่มีสลูปไม่มีกล้องรอบคัน
อ่า กล้องรอบคันอ่า
แล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะมองแล้วเบาะข้างในเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เบาะเบาะสีแดงเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้มาตรงด้านท้าย
นี่ด้านท้ายครับ
ด้านท้าย
Cross นี่คือเตะเปิดได้เหมือนกัน
แต่เปิดได้เหมือนกันค่ะ
เป็น hand free access เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า พี่หนุ่ยเปิดท้ายให้ดูหน่อยฮะ
แล้ว แล้ว อันนี้
อ่า เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ข้างหลังกว้าง
อ่าข้างหลังกว้าง
ก็คือเป็นเป็นไซส์เดียวกัน รุ่นเดียวกัน
ใช่
กว้าง แต่อันนี้คือบอกก่อนที่วันนั้นที่เราไลฟ์ไปก็บอกว่าเออที่บอกว่าไม่มียางอะไหล่เหมือนกัน
ครับ
ไม่มียางอะไหล่เหมือนกัน
ไม่มีเหมือนกันเนาะคันนี้
ใช่ใช่ค่ะ มันก็จะมีตัว safety ให้ ตัว safety ให้อยู่แล้ว
อ่ะ นี่
เออมีตัว safety ตรงนี้ให้นะคะ
ครับผม
แต่ถ้าลูกค้าจะเอายางอะไหล่มาใส่ก็ก็ได้ มันมีมันมีที่ใส่ให้ใช่ค่ะ
อ่ะ ได้ได้มีร่องให้อยู่ ครับ
กว้างนะคะ อันนี้ไม่ใช้ก็ถอดออกได้อย่างที่เราบอก
อันนี้ อ่าถอดออกได้ ปิดได้
อันนี้กั้นได้ปิดได้ปกติ
อ่า สภาพอยู่ในสวยเลยล่ะ ด้านท้าย
นั่งได้สองคนเพิ่มอีกสองคนข้างหลังได้เลยนะคะเนี่ย
<laughs> ยัดไป พี่หนุ่ยนั่งไหมตรงเนี้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย
<laughs> สองสองคนได้เลยนะคะ จะบอกก่อน
เออ อันนี้สามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับแล้วก็กดไฟฟ้าลง
ใช่ค่ะไฟฟ้า ค่ะ
อ่ะ ปิดดู ยังใช้ได้ปกติ นะ
นิ่มนวล
นิ่มนวลนิ่มนวล
การลงการขึ้นของเขานิ่มนวล
ครับผม อ่า โอเค
นี่คือด้านท้าย
ไป อ่า
ไฟไฟท้ายก็คือส่องกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว L คว่ำอย่างที่บอก
ใช่ใช่ เหมือนกับตัวท็อปเลยสวยมาก
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือ
ถ้าใครชอบสายดุสีดำเนี่ยผมแนะนำเลยนะคันนี้ห้ามพลาด
สวยนะ สวยนะ วันนั้นสีเทาว่าสวยแล้วเนาะ
ครับ ใช่ใช่
สีเทาก็จะมีซันรูฟมีใช้งานได้
ผมว่ามันคนละอารมณ์นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าให้ดูให้ดู
ค่ะ
โอเค ไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า ครับ นี่ โอ้โห
อันนี้อย่างที่บอก
สวยงาม
เบาะอันเนี้ยมันคือมันเหมือนสีแดงแดงอมน้ำตาลอ่ะ
ครับ
สวยนะคะ สวย คอนโซลหน้า ยังกิ๊กอยู่เลย ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือสตาร์ทรถไว้แล้วนะคะ
อ่า เงียบกริบครับ ไฮบริด
อันนี้สตาร์ทรถไว้แล้วนะ
ใช่
อันนี้พวงมาลัยขอบิดนิดนึง เดี๋ยวจะบิดคืน
อ่าได้ได้ อันนี้
สามก้าน
อันนี้คือ
cruise control
คันนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีระบบชาร์จ
เนี่ย ใช่ค่ะ
เป็น wireless charge
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ระบบขับขี่โหมดขับขี่ แอร์แยกซ้ายขวา
ครับ
เลขไมล์ เลขไมล์วันนั้นคันคันตัวท็อปคือ
เลขไม้อ่าเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อย
safety เนี่ยก็สี่หมื่น
ครับ
ตัวนี้ก็คันนี้ก็สี่หมื่นเหมือนกันใกล้ๆเห็นไหมคะ
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ สี่หมื่น
อ่า
สี่หมื่น
ห้าร้อย
ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
รถสวยค่ะ ไม่มีช้ำ ตัวป้ายตัวสติกเกอร์ ตัวกดปุ่มกด
ครับ
ยังไม่มีรอยถลอก เบาะนั่ง
อืม
เบาะฝั่งคนขับขึ้นลง เบาะคนฝั่งที่คนข้างคนขับ สวย
สวยสวยครับ
หัวหมอนยังดูดีตะเข็บช่อง
อ่า ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ค่ะแปดทิศทาง
อ่า แปดทิศทาง อ่า
ฝั่งนี้นะคะแปดทิศทางปรับได้
อันนี้
ที่เท้าแขน
ระบบจอก็ครบครันครับ เป็น multi
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ระบบ media นี่แหม บลูทูธ ยู เอสบี
ชอบใจ
อ่า hands-free ครบครับ
ใช่ค่ะ กระจก
อ่า ไฟใช้ได้ปกติฮะ
มีให้แต่งหน้าปกติได้เลยค่ะ ผู้หญิง
ข้างนี้ข้างนี้
ทางนี้ก็ได้ปกติ
ได้ไหมอ่า
อ่า
โอเค
ปกติได้ปกติ
ยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ
ค่ะ
คอนโซลนี่บอกเลยว่าไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น
เนอะแล้วช่องแอร์ ช่องแอร์ดูสิความความที่แบบ
ฮะ
น่ะ
ครับ
ไม่มีแบบ คือ คือแบบมันดูแข็งแรงอ่ะ
ใช่
มันดูแบบ smooth ไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
เนาะอืม
ร่องรอยไม่มีเลย
กิน ไม่มีใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้ดู
ดูนะ
เบาะคนขับเนี่ยยังกริบกริบ ไม่มี
ไอ้ตรงขึ้นลงตรงเนี้ย
เด็ดขาด
มันอาจจะมีแบบรอยแตกแบบคนแบบนั่งเยอะใช่ไหมคะขึ้นขับขึ้นลง
อ่า
แต่อันเนี้ยยังไม่มีรอยเลยนะคะอันนี้ดูสัมผัสจากการการใช้งาน
คันนี้ไม่มีเลยไม่มีเลย อ่า
ดูจากการใช้งาน แล้วก็
ยังสวยอยู่นะฮะ ด้านหลังพี่หนุ่ยดูด้านหลังหน่อย
ค่ะด้านหลัง ด้านหลังแทบจะไม่ได้นั่งเลยมั้งคะ จากที่สังเกตนะ
อ่า
จากที่สังเกตนะ จากที่เห็นเนี่ย เนี่ยตอนนี้ค่ะ ดูสี ดูสีก็รู้อ่ะที่ยังไม่ได้สัมผัสเลย
ครับ
แล้วก็มีที่ใส่คาร์ซีทได้ทั้งสองเบาะ
ด้านหลังอาจจะเป็นผมนั่งคนแรกหรือเปล่า <laughs> ผมนั่งไปถ่ายรูป
เออใช่ เมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เนอะยังไม่แบบยังไม่ได้นั่นเลยแล้วก็ความกว้างของด้านหลังอะค่ะ
ครับผม
สบายนะ แล้วก็มีแอร์หลัง
อ่า
ความกว้างของด้านหลังนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูแอร์หลัง นี่
มีแอร์หลังให้
สวยครับสวยเลย
สวยสวยจริงค่ะคันนี้ สวยเทียบเท่ากับคันที่เราไลฟ์ไปเมื่อสองวันที่แล้ว ก็คือคันที่มีซันรูฟ
อืมถ้าคือคือถ้าถ้าใครชอบรถแบบ
ใช่ไหมคะ อ่า
เป็น
แนว เอส ยู วี
ใช่
ก็ประมาณนี้เลย อันนี้มันจะเข้าเข้ากับ ซี เอช อาร์ นะคะ ทรงมันจะเข้ากับ
ครับ
ซี เอช อาร์ แต่ว่าความกว้างของ Headroom เนี่ย มันจะต่างกัน เพราะ ซี เอช อาร์ เนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อ slope ลงมาแต่อันนี้คือ
ใช่ครับ
คือมันมันกว้างตรงที่มันเขาไม่ได้ slope เขาเหลือเหลือ
อ่า
Headroom ไว้ให้เราเยอะหน่อย
ครอบครัวได้แหละ ครอบครัวได้เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มา โอเค สวยมากๆครับนี่ผมให้ดูกรอบประตูข้างประตูเนี่ยอื้อหือ
มีที่วางแก้วเยอะด้วยนะ
ใช่ใช่เอ๊ะวางแก้วเอาไว้ทำอะไรครับพี่หนุ่ย
วางแก้วค่ะ กาแฟค่ะ
<laughs> อ๋อกาแฟใช่ไหม เออ นี่
อันนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ใช่
จริงๆแล้วไฮบริดเป็นตัวที่ลูกค้าหาอยู่เพราะว่ารุ่นประหยัดน้ำมันมาก
ครับอืม
เป็นตัวที่แบบประหยัดน้ำมันจริงๆแล้วอ่ะทั้งสองตัวที่เราไลฟ์ไปอ่ะ
ฮะ ครับ
ก็คือประหยัดน้ำมันคือไฮบริดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ลูกค้ากำลังหาเยอะ
ใช่ประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคนี้
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเหมาะกับยุคนี้จริงๆ
ครับ
ตัวประหยัดน้ำมัน
ใช่
แล้วก็ราคาคันนี้ จริงๆแล้วอ่ะ คันนู้นเราตั้งไว้ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน
ครับผม
เราบอกราคาคันนู้นก่อน แต่ราคาคันนี้คือ
อ่า
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคันเลยค่ะ
ครับผม
ฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้ทั้งสองคัน
อ่า
แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษได้ทั้งสองคัน
ครับ
ขับฟรีได้อีกสามเดือนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ได้ได้หมด เลือกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมด
สำหรับผู้ที่สนใจ Toyota Cross เนี่ยผมบอกเลยว่า
อ่า
ไม่ควรพลาด แล้วก็สีดำเนี่ย
ค่ะ เป็นสีที่
เหมาะ มากๆอ่าขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เราผ่านการตรวจของบริษัท Go Inspection
ใช่ครับ
เมื่อวันนั้นที่คุณเกมมา
ครับ
ทำถ่ายถ่ายพอดีบังเอิญกูกู
ใช่
Inspection มาถ่าย
มาพอดี
มาตรวจสภาพรถ
ก็เลยได้คุยแล้วก็ได้ได้ดูไปพร้อมๆกับพี่กรูเขาด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ มีใบรับรองตามใบเซอร์ลูกค้าขอดูได้นะคะ
ใช่ฮะ ใช่ อ่า
ขอดูได้ แล้วก็ราคาอย่างที่บอก แปดเก้าเก้า ฟรีดาวน์
แปดเก้าเก้าฟรีดาวน์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้เลย
อ่ะยังไม่ตกใช่ไหม
ยังยังค่ะ เรารีบไลฟ์รีบพูด
<laughs> ระแวง ระแวงนิดนึง
เรารีบไลฟ์รีบพูดเพราะว่าเพราะฝนตกมาก
ใช่ ใช่ครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ผมติดต่อได้ยังไงครับพี่หนุ่ยครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ call center นะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด
ครับผม
แล้วก็ add ไลน์นะคะ
อ่า
admirecar
admirecar
ใช่ค่ะ
อ่าหรือไปดูรูปนะครับ
แล้ว
ไปรูปดูรูปที่เว็บเราก่อนก็ได้คือ
ค่ะ ค่ะ
ad my car
ค่ะ ค่ะ
com
ค่ะ
อ่า ไปดูรูปเผื่อ
ติดตามและติดตามได้กดถูกใจ
เออเฮ้ย TikTok TikTok
ใช่ TikTok เราก็มี
ตอนนี้เรามี TikTok แล้วเผื่อได้ได้ไปมีเก็บความรู้อะไรบ้างในในตรงนั้น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะของเราก็จะมีเก็บความรู้เข้าไป
ใช่ครับ
ดูได้นะคะไปติดตามได้ได้ใช่ค่ะ
มีอัปเดตเหมือนกัน อ่าไลฟ์สไตล์รถทุกทุกอย่าง
อัปเดต รถด้วยแล้วก็รถแล้วก็ความเก็บความรู้ต่างๆให้
ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
โอเค ขอราคาอีกทีพี่
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เครดิตดีฟรีดาวน์
ใช่ค่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สิบสอง เดือน
หรือ
หรือขับไปเลยสามเดือน
สามเดือน
ไม่ต้องผ่อน
ยังไม่ต้องผ่อน
แล้วก็หรือได้ดอกเบี้ยพิเศษ
ครับ
สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้น สี่สิบแปด งวด
โอ้โห
จะเอาอะไรอีกบอกมา
<laughs> จะเอาอะไรอีก บอกมา อยากจะดูตรงไหนมุมไหนดีครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาดูเลยไหม
อ่าวิดีโอคอลได้เลยค่ะ
อันนั้น เอาวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องลุ้นกันว่า
ใช่
จบไลฟ์ไปแล้วจะมีคนมาดูอีกไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะจริงๆ รถสวยค่ะ อย่างที่บอก
ได้
แล้วก็ไม่เช็คศูนย์ทุกระยะ
ใช่
นะคะ
อยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็บอกกันมาได้ครับ แต่ช่วงนี้อาจจะรีบๆนิดนึงเพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยากรู้อะไรก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะนะคะ
โอเค วันนี้เราเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่า
มาแล้วค่ะ
พี่ฝนเขาน่าจะมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
เริ่มโดนแขนแล้ว โอเค
มาแล้วค่ะ
วันนี้ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด
ได้ค่ะ
Hybrid Premium สองพันยี่สิบ
ใช่ ปี สองพันยี่สิบ
อ่าสีดำ
สีดำคันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามแอดไมล์ไปด้วยนะครับ ผมถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่แอดไมล์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ